เราตอนนี้นะคะเราก็มาถึง The Pig House แล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนกันเลย บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพักที่ The Pig House เป็นคืนที่สองนะ ที่นี่ร่มรื่นมากนะคะ จะเป็นแนวแบบรีสอร์ทนะ แล้วก็พื้นที่กว้างมาก นี่นะเราอยู่พักบนชั้นสองนะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูห้อง พอเปิดประตูเข้ามาตรงนี้เป็นส่วนห้องรับแขก พอดีว่าเราจอง เราจองวิวสวนนะ เพราะว่าวิว mountain มันเต็ม นี่คือเป็นชั้นสองเปิดมาก็คือจะเจอส่วนโซนที่เป็นห้องรับแขกนะคะ แล้วก็จะเห็นวิวคลองสวยงาม ตรงนี้นี่คือจะเป็นส่วนอ่างล้างมือ ห้องครัวเล็กๆ แล้วก็มีห้องน้ำ อุ้ยมีตู้เย็นแบบใหญ่โตเลยอะเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นบันไดลงไปแบบนี้ อุ้ย เจอน้อง ploenploen พอดีเลย สวนกัน ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นเตียงนอน อุ้ย เจอป้าปูพอดี พอดีเขาเสริมเตียงให้เราพิเศษนะคะ รอบนี้ ราคารอบนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับแพงเนาะ เป็นไฮซีซั่นเราจ่ายไป หกพันสามร้อย จ่ายมัดจำมา สองพัน แล้วก็เพิ่งชำระเขาไปเพิ่มอีก สี่พันสามร้อย นะคะ ถือว่าใช้ได้เลย มีทีวีให้ดู ชอบชอบ อันนี้ด้านหลังนะคะ ยามเช้าเราก็จะมาสัมผัสอากาศแบบนี้ บอกว่าตอนเช้าทานอาหารตรงนี้อะค่ะ นี่มีที่นั่งทานอาหารตรงนี้ตอนเช้า เหมือนสวนหลังบ้านเลยอะ ใช้ได้นะ เงียบสงบดีเหมาะกับการพักผ่อนค่ะ โอเค จบการรีวิวห้องแต่เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวจะไปหาข้าวทานแล้วค่ะ